สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับกลับมาพบกันเช่นเคยคลุกวงในอินไซด์ข่าวในวันนี้นะครับวันนี้ ก็วันที่ 14 สิงหาคม 2567 นะครับเป็นอันทราบกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้น ได้วินิจฉัยให้คุณเศรษฐานั้นพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นมติของศาลรัฐธรรมนูญที่เรียกได้ว่าฉิวเฉียดมากนะครับฉิวเฉียดก็เพราะอะไรเพราะว่ามติที่ออกมา5-4 5-4 นั้นก็คือ5เห็นว่าคุณเศรษฐา พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี ส่วนอีก4เห็นว่า ไม่พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ว่าอย่างไรก็ตามที่บอกว่าฉิวเฉียดก็เพราะว่าจาก5คะแนนที่บอกว่าให้คุณเศรษฐาพ้น ถ้าใน5เสียง1ใน5เนี่ยนะครับพลิกกลับไปเป็นว่าไม่พ้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น4-5โอ้โหนี่เรียกว่าฉิวเฉียด แล้วศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้วินิจฉัยให้คุณเศรษฐานั้นผิดใน2ฐานข้อหาที่ถูกกลุ่ม40สว ได้ ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยด้วยนะครับคือพ้นทั้ง100มาตรารัฐธรรมนูญมาตรา160วงเล็บ4คือซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดข้อนี้ ก็พ้น และก็ มาตรา160วงเล็บ5ก็คือประพฤติผิดจริยธรรมร้ายแรง วงเล็บ5นี้ก็ผิดด้วย ผิดทั้งสอง ฐานความผิดที่สวได้ ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเลยนะครับ อย่างนั้นเลยนะฮะ ซึ่งเรื่องการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนี้ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมก็ได้เห็น ว่ามีคนที่มีการคาดเดา คาดหมาย แล้วก็วิเคราะห์ ว่าคุณเศรษฐาเนี่ยจะรอดหรือจะไม่รอด วันนี้ อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมสัก เสียงหนึ่งที่ผมได้สัมภาษณ์ในรายการคลุกวงในถามตรงถามจริง ที่ทางอัมรินทร์ทีวี โดยผมและพี่ใหม่อิทธิพันธ์บัวทอง ได้ไปสัมภาษณ์ เอาไว้นะครับโดยสัมภาษณ์ก่อนวันออกอากาศนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก่อนวันออกอากาศโดย ผมกับคุณอิทธิพันธ์ไปสัมภาษณ์ไว้ในคืนวัน อังคารที่ ได้เรียนเชิญคุณไพศาลพืชมงคล มาสัมภาษณ์ แม่นๆเลยครับ บอกว่าวันพรุ่งนี้คือวันที่ 14 คุณไพศาลคิดว่าคุณเศรษฐาจะรอดไหม คุณไพศาลบอกว่าผมทำนายเหตุการณ์ทางการเมืองไว้2เรื่องก็คือวันที่ 7 สิงหาบอกพรรคก้าวไกลจะถูกยุบ และก็วันที่ 14 สิงหาคุณเศรษฐาจะไม่รอด ไม่เห็นหนทางรอดครับเพียงแต่ว่าข่าวลือของวันที่ 13 เนี่ยมันเยอะมันแรง ว่าคุณเศรษฐาจะรอดแต่ คุณไพศาลก็ยืนยัน ว่าคุณเศรษฐา จะไม่รอด นั่นคือรายการในคืนวันที่ 13 สิงหาเดี๋ยวไปชมกันสักนิดหนึ่งว่า คุณไพศาลได้ฟันธงไว้ว่าไม่เห็นทางรอดของคุณเศรษฐาเนี่ยนะฮะอย่างไรแล้วหลังจากนั้น แล้วถ้าไม่รอดจริงๆเนี่ยจะไปยังไง คุณไพศาลได้วิเคราะห์ต่อด้วยนะครับแต่ตอนนี้ไปฟังในช่วงแรกของรายการกันก่อนเลยครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราคุณไพศาลพืชมงคล เคยเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีและก็ในทางการเมือง ข้อมูลข่าวสารของท่านนี่ต้องถือว่าไม่ธรรมดา สวัสดีครับ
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 พี่ไพศาลครับมีข้อมูลเต็มพุงเลยในทางการเมืองเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะรู้ดี ถามเข้าเรื่องเลย พรุ่งนี้ คุณเศรษฐา จะรอดหรือไม่รอดในมุมของพี่ไพศาล
ล่าสุดเนี่ย ฤทธิเดชของถุงขนมภาค3เนี่ยเห็นว่ารอด7-2นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าท่านพิธีกรทั้งสองท่านก็รู้ดีกับผมแล้วมันเต็มไปหมดทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้โดยเฉพาะวันที่ผมมาสัมภาษณ์ทางวิทยุวันก่อนเนี่ยที่ทางนั่นน่ะ ก็ผมก็ฟันธงว่า1พรรคก้าวไกลยุบแน่2คุณเศรษฐาไม่รอดแน่ซึ่งตอนนั้นทุกคนก็เห็นไปทางเดียวกันหมดนะครับแต่เวลาผ่านไปไม่ถึง10วันเนี่ยเหตุการณ์ก็เริ่ม พลิกบ้างนะครับ แต่พรรคก้าวไกลนั้นน่ะก็ไม่รอดจริงๆแต่ไม่รอดแล้วปรากฏว่าในไม่ถึง48ชั่วโมงนะครับ พรรคที่ถูกยุบไปเนี่ยมันกลับเป็นนกฟีนิกซ์ขึ้นมาเกิดขึ้นมาใหม่และถ้าจะมีฤทธิ์เดชมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่ามาถึงกรณีท่านเศรษฐาเนี่ย
ทีนี้
จากที่ว่าไม่รอด แน่นอนนี่นะครับ มาถึงวันนี้ ข่าวกระแสหลักเนี่ยว่ารอดด้วยอานุภาพถุงขนมภาค3ในอัตรา7-2นะครับ โดย7เนี่ยมาจากคณะไสยศาสตร์เก่าไอ้2นี่มาจากคณะ40สวนะครับเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันออก7-2จริงนะครับ ผมเชื่อว่าแม้คุณเศรษฐารอดเนี่ยแต่บ้านเมืองก็จะมาถึงจุดที่จะต้องเปลี่ยนแปลงใหญ่ อาจจะคล้ายๆกับ 19 กันยาก็ได้ เพราะว่า เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยก็คนทั้งหลายก็จะเห็นว่าบ้านเมืองเนี่ยระบบกฎหมายมันไม่มีแล้ว ทีนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรผมเองเนี่ยผมมีความเห็นแต่ไหนแต่ไรมานะครับว่า เรื่องนี้ท่านนายกเศรษฐาไม่รอดแน่ทั้งที่ความจริงผมชอบท่านและก็ภูมิใจท่านและก็ คอยให้ความคิดความเห็นในทางที่จะประคับประคองให้ท่านไปตลอดรอดฝั่งเสมอนะครับจนกระทั่งหลายคนหมั่นไส้เอาแต่ว่าสำหรับเคสนี้เนี่ยผมเห็นว่าท่านนายกเศรษฐาไปไม่รอดแน่นะครับ ทำไมถึงเห็นอย่างนั้นผมเป็นนักกฎหมายก็ย่อมออกความเห็นไปในทางกฎหมายเป็นหลักนะครับเพราะบ้านเมืองเราเนี่ยเป็นนิติรัฐ มีกฎหมายเป็นหลักในการ บริหารจัดการบ้านเมืองและกรณีนี้คดีอยู่ในอำนาจศาล ศาลทั้งหลายก็ต้องมีหน้าที่พิจารณาพิพากษาให้เป็นไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย แต่วันนี้เนี่ย ความสั่นคลอนในความเชื่อมั่นตรงนี้นะครับ ผมเชื่อไม่เพียงแต่ผมคนเดียวนะครับมันแพร่กระจายขยายไปอย่างมากมายถึงขนาดมีเสียงเรียกร้องให้ยุบศาลรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไป เพราะว่า สิ่งที่คนทั้งหลายเชื่อเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นตามที่เชื่อก็ได้เพราะถ้าตราบใดศาลสามารถนับอายุ การเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ที่คนทั้งหลายรู้ว่า8 ปีกระทั่งเขียนไว้ที่ทำเนียบนะครับ ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่8 ปีแล้วเนี่ยศาลยังนับเหลือ6 ปีได้เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในบ้านเมืองนี้
คุณไพศาลฮะนิดเดียวฮะ คุณไพศาลบอกว่าต้นรายการเนี่ยบอกว่ามันมีเรื่องถุงขนมทำให้มีข่าวที่ออกมาตามโลกโซเชียลเนี่ยเป็น7-2แต่ทำไมคุณไพศาลยังมั่นใจว่า นายกเศรษฐาไม่รอดครับ
คือโดยข้อกฎหมายเป็นไปไม่ได้นะครับคดีนี้ศาลมีคำสั่งว่า ให้งดไต่สวนข้อเท็จจริง คงเหลือแต่ว่าเพราะศาลเห็นว่าคดีนี้มีแต่ปัญหาข้อกฎหมาย จึงนัดวินิจฉัยเลย การที่ศาลสั่งว่า คดีนี้ไม่มีปัญหาข้อเท็จจริงก็หมายความว่าข้ออ้างข้อเถียงของการร้องและการต่อสู้คดีเนี่ย ข้อเท็จจริงไม่มีปัญหาโต้แย้งกันแล้ว เมื่อไม่มีโต้แย้งกันแล้วหมายความว่ามันยุติว่ายังไง ก็ยุติว่า ท่านนายกเศรษฐาเมื่อท่านเป็นนายกแล้วเนี่ย ตอนที่ท่านตั้งรัฐบาลครั้งแรกเนี่ยก็มีข่าวคัดค้านคุณพิชิตไม่ให้เป็นและท่านก็ไม่ได้ตั้งแต่พอมาครั้งที่สองเนี่ยท่านก็ตั้ง โดยหารือไปที่กฤษฎีกานะครับ ว่าจะตั้งได้หรือไม่ได้ก็ตอบกันมาโดยเฉพาะเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ แล้วท่านก็ตั้งลงไป ทีนี้เพราะก็ข้อจริงก็เป็นอันฟังได้ว่าท่านนายกเศรษฐาได้เสนอตั้งคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจริง และ ก็ทราบอยู่แล้วว่า ท่านพิชิตชื่นบานเนี่ยเป็นผู้ที่ถูกศาลฎีกามีคำสั่ง จนคดีถึงที่สุดแล้วนะครับให้จำคุก6 เดือนในกรณีถุงขนมนะครับแม้ว่าอัยการจะไม่ฟ้องก็ตามแต่คดีที่ศาลจำคุกนั้นถึงที่สุดแล้วถูกจำคุกแล้วในข้อเท็จจริงที่ยุติแล้วนะครับไม่มีใครเถียงกันและประการถัดมาสภาทนายความเนี่ยซึ่งเป็นสภาของนักวิชาชีพทนายความเนี่ยก็เห็นว่า กรณีอย่างนี้มันไม่ชอบด้วยจรรยาบรรณและมารยาทและจริยธรรมของทนายความจึงเพิกถอนใบอนุญาตของคุณพิชิต นั่นก็หมายความว่าขนาดทนายความเนี่ยซึ่งเป็นแค่ผู้มีวิชาชีพรับจ้าง ในการว่าต่างแก้ต่างคดีกัตคดีเนี่ยเขายังไม่ให้เป็นทนายความก็ยังเพิกถอนใบอนุญาตเลย เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงเนี่ยก็เป็นอันยุติแล้ว คงเหลือว่ากรณีอย่างนี้ ท่านนายกเศรษฐาการนำความขึ้นกราบบังคมทูลเอาคนที่ศาลพิพากษามีคำสั่งจำคุก เพราะเหตุว่าเรื่องถุงขนมที่ศาลฎีกาเนี่ย ถึงที่สุดแล้วเนี่ยกระทั่งสภาทนายความก็ไม่เป็นแล้วเนี่ย เพื่อแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีซึ่งรัฐธรรมนูญบัญญัติว่าต้องเป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีจริยธรรมมีคุณธรรมนี่นะครับ เป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือไม่ถ้าไม่ถูกต้องก็พ้นจากหน้าที่ไปมันข้อเท็จจริงมันยุติแล้วจึงคงเหลือแต่ข้อกฎหมายว่าอย่างเนี้ย นายกเศรษฐาผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
ซึ่งผมเห็นว่าเมื่อข้อจริงยุติอย่างนี้แล้วเนี่ยปัญหากฎหมายเรื่องแค่นี้ก็วินิจฉัยได้นะครับ ท่านเหมือนที่เรานับว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมา8 ปีแล้วเราก็เห็นอย่างนี้ได้แต่พอถึงศาลรัฐธรรมนูญมันไม่แน่นะครับ
ครับ
เพราะศาลท่านจะนับ6 ปีมาแล้วเนี่ยเพราะกรณีนี้ท่านอาจจะถือว่า ไม่เป็นไรก็ได้
อืม
เพราะก็เริ่มมีการเถียงนะครับบอกว่าที่ศาลสั่งจำคุก6 เดือนนั้นแหละไม่ได้เป็นคำพิพากษาอันถึงที่สุดของศาล
เป็นคำสั่ง
แต่เป็นคำสั่ง ซึ่งอันเนี้ย มันก็เป็นเถียงข้างๆคูๆแบบเถียงส่งบาทนะครับ เพราะว่า สิ่งที่เรียกว่าคำสั่งหรือคำพิพากษานั้นน่ะไม่มีนัยยะสำคัญอะไร เพราะว่า ถ้าเป็นคำพิพากษาก็หมายความว่าเป็นกรณีที่ศาลพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดคดีเมื่อคดีเสร็จ แต่ที่เป็นคำสั่งเนี่ยหมายความว่าก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยคดีนั้นน่ะอาจจะมีกรณีที่ศาลมีคำสั่งได้มากมายซึ่งกรณีที่เป็นคำสั่งอย่างเนี้ย แม้ว่า ไม่ใช่คำพิพากษานะแต่มีผลเป็นคำพิพากษาได้อย่างเช่นกรณีละเมิดอำนาจศาลอย่างกรณีคุณพิชิตเนี่ยศาลสั่งโดยอาศัยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งว่าการกระทำอย่างนี้เป็นการละเมิดอำนาจศาลจึงมีคำสั่งให้จำคุก และคำสั่งชนิดนี้ ไม่ใช่อำนาจของผู้พิพากษานายเดียวหรือคนเดียวที่จะสั่งได้ จะต้องประกอบด้วยองค์คณะของผู้พิพากษา ชุดเดียวกันกับที่ทำคำพิพากษานั่นแหละเพราะว่าเมื่อมีการจ่ายสำนวนปังเนี่ยเขาจะมีการจ่ายสำนวนว่าคดีนี้มีใครเป็นองค์คณะบ้าง
อืม
เพราะการทำการพิจารณาวินิจฉัยส่วนที่เป็นสำคัญในทางคดีเนี่ยจึงต้องทำด้วยองค์คณะครบทั้งคณะ
ครับ
แต่ถ้าบางเรื่องเนี่ยผู้พิพากษาคนเดียวก็สั่งได้
ในความเห็นส่วนตัวของพี่ไพศาลในฐานะทำงานกฎหมายมาตลอดชีวิตเนี่ยนะครับก็คิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะไปทรงนี้
ครับผมเห็นว่าผิดรัฐธรรมนูญนะครับ
ฮะ
เพราะว่าอะไร การที่จะนำความกราบบังคมทูลเสนอใครเป็นรัฐมนตรีนะครับนายกรัฐมนตรีนั้นต้องรับรองว่าคนนี้เป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนคือหนึ่งต้องเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์สองเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรม และเป็นที่ ไม่มีข้อต้องห้ามตามกฎหมายใดๆนะครับผมไม่กลัวที่ศาลจะวินิจฉัยว่าท่านเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนะครับเพราะนี้มันเมื่อมันเป็นไปตามครรลองแห่งกฎหมายแล้วเนี่ยใครก็ว่าไม่ได้แต่ถ้ารอดสิครับ คนความเชื่อถือในความยุติธรรมความเชื่อถือในพระบรมราโชวาทความเชื่อถือในกฎหมายและศาลเนี่ยก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นเมื่อคนทั้งหลายไม่สามารถพึ่งศาลยุติธรรมได้ก็จะพึ่งอย่างไร กรณีนี้น่ากลัวถึงบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย พวกหมอดูบางพวกก็บอกเหตุการณ์มันกำลังจะซ้ำรอย19 กันยาอยู่นะครับผมก็วิตกว่ามันจะไปทางนั้น
ครับ
และดวง
นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับก็ท่านผู้ชมก็คือสิ่งที่คุณไพศาลพืชมงคล ได้ให้สัมภาษณ์พวกเราไว้ในรายการคลุกวงในถามตรงถามจริงในคืนวันอังคารที่ 13 เป็นวันศุกร์ดิบ นะฮะ วันก่อนที่ ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอยู่ 1 วัน นะฮะ คุณไพศาลก็ มั่นใจว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องตัดสิน มาอย่างนั้น จะต้องตัดสินออกอย่างนั้นถ้าไม่ตัดสินอย่างนั้นเนี่ยประเทศเนี่ย จะก้าวเข้าสู่ สิ่งที่เรียกว่าจะนำไปสู่ความวุ่นวายและจะนำไปสู่การรัฐประหาร แบบ 19 กันยา 2549 เพราะว่าผู้คนนี้จะขาดความเชื่อมั่นกับศาลรัฐธรรมนูญเป็นอย่างมาก นั่นก็คือในส่วนที่คุณไพศาลได้คาดการไว้ในวันศุกร์ดิบ นะก็คือวันคืนวันที่ 13 ที่เราได้สัมภาษณ์จนกระทั่งมาวันที่ 14 ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยอย่างนั้นจริงๆนะครับว่าคุณเศรษฐาเนี่ยผิดอย่างที่บอกก็คือก็วินิจฉัยว่าคุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งในทันทีแล้วพ้นแล้วพ้นเลยด้วยนะครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นบอกว่า กรณีของคุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งก็ให้ไปใช้ ดูมาตรา 168 ของรัฐธรรมนูญก็แล้วกัน ว่าจะรักษาการกันยังไงไปพลิกดูแล้วก็ปรากฏว่ากรณีนายก ถ้าพ้นด้วยข้อหานี้ ก็ แทนที่จะรักษาการได้ กลับเป็นว่าคุณเศรษฐาไม่สามารถรักษาการได้พ้นแล้วพ้นเลย พ้นไปเลย แต่ครม.ยังรักษาการอยู่ นะครับ อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะเจตนาของรัฐธรรมนูญเจตนารมณ์นั้น ถ้านายกพ้นจากตำแหน่งด้วยข้อหาอื่นยังรักษาการได้ แต่ถ้าพ้นด้วยข้อหาว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ กับข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรง อันนี้ให้อยู่ต่อแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้ นั่นอาจจะเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างนั้น ฉะนั้นคุณเศรษฐาพ้นแล้วพ้นเลย ฉะนั้นนะครับ คนที่จะมารักษาการนายกก็คงจะเป็นครม.ที่เหลือ และครม.ที่เหลือเขาก็จัดสรรลำดับในการรักษาการนายกกันไว้แล้ว ฉะนั้นที่เขาจัดสรรกันไว้ เบอร์หนึ่ง ก็คือที่จะมารักษาการนายกก็หนีไม่พ้นคุณภูมิธรรมเวชยชัย พี่อ้วนก็จะขึ้นมารักษาการนายกจนกว่าจะมีครม.ใหม่ แล้วก็ เข้าเฝ้าถวายสัตย์แล้วก็มา รับหน้าที่กันต่อไปนู่นแหละนะครับ ทีนี้ แล้วถ้าคุณเศรษฐาพ้นไปแบบนี้แล้ว ถ้าในมุมมองของ คุณไพศาลพืชมงคล ในฐานะที่ทำนายแม่นแล้ว ก็ได้ถามฮะ ว่า แล้วมันจะไปยังไง ถ้าคุณเศรษฐาพ้นไปยังไง ถ้าคุณเศรษฐาไม่พ้นไปยังไง ฉะนั้น เดี๋ยวจะให้ ท่านผู้ชมไป ชมคำตอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งว่า กรณีที่ถ้าหากว่าพ้น แล้วจะไปยังไง ต้องฟังนะฮะ เป็นข้อมูลที่ น่าสนใจมากจากคุณไพศาลพืชมงคล ไปรับชมกันต่อเลยครับ ช่วงนี้จะถามคำถามที่เป็นไฮไลท์หน่อยว่าถ้าคุณเศรษฐา รอดกับไม่รอดเนี่ย มันมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือถ้าคุณเศรษฐา ไม่รอดแล้วดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย กับคาสิโนเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะ
ถ้าคุณเศรษฐาไม่รอดนะครับ ถ้าสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาจะเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลต่อนะครับเขาจะไม่ยอมให้พรรคภูมิใจไทยจับ
ครับ
นี้ก็จะถ้าปัญหาว่าสำนักเขากระโดงจะสู้หรือไม่สู้ถ้าสู้ก็ตั้งแข่งกัน
อืม
ซึ่งก็ต้องดูว่าใครจะรวบรวมเสียงได้ถึง250นะครับ แต่ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จเนี่ย ก็นายกคือคำตรีก็สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญนะครับก็ต้องตั้งคณะรัฐมนตรีกันใหม่ และพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่น่าจะเปลี่ยนไปจากเดิมเท่าไหร่อาจจะมีพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเสริมนิดหน่อย หรือจะมีพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์เข้ามาด้วยนะครับซึ่งตาม vision ของ พรรคไทยรักไทยเดิมนั่นแหละก็คือร่วมรวมควบก็ว่ากันไป ทีนี้ในกรณีอย่างนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ก็ใครจะมาเป็นนายกล่ะ แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยก็มีอยู่2คนคือคุณชัยเกษมและคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ ซึ่งคุณชัยเกษมแม้จะมีข่าวว่าท่านป่วยกระสอบกระแสเนี่ยแต่เห็นว่า ตีกอล์ฟได้แล้ว
อืม
มันถ้าโดยทั่วไปเนี่ยคุณชัยเกษมก็น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง เพราะผ่านร้อนผ่านหนาวและอยู่ต่อสู้กับพรรคมานาน แต่ถ้าคุณเกษมมีอันเป็นนะครับเป็นไม่ได้ผมก็เชื่อว่าเขาจำเป็นจะต้องเขียนคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแล้วไปแก้เอาภายหน้าเชิญกุนซือเก่งๆมาอยู่กับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็น่าจะได้ ถ้าอย่างนั้นก็ตั้งรัฐบาลไปเพื่อไทยก็เป็นรัฐบาลไปนะครับ แล้วก็ ไอ้นโย
สองนโยบายนี้ยังเดินต่อถ้าเพื่อไทยเป็นแกน
ถ้าเพื่อไทยเป็นงานเขาก็เดินต่อครับ
แจก 10,000 บาทก็แจก
แจก
คาสิโน
คาสิโนก็เดินครับคาสิโนนี่เดินแน่เพราะนี่เป็นต้องถือเป็นนวัตกรรมของรัฐบาลชุดนี้นะครับ เพื่อไทยยุคใหม่เนี่ยคือพรรคไทยรักไทยเนี่ยตั้งแต่เขาเริ่มตั้งขึ้นเนี่ยทันทีที่เขาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีนวัตกรรมแห่งรัฐบาลขึ้นนะเรียกว่า นวัตกรรมแห่งยุคสมัยนะครับ ตอนเป็นรัฐบาลพรรคไทยรักไทยอะไรเป็นนวัตกรรมแห่งยุคสมัย ก็คือ30 บาทรักษาทุกโรคถูกไหมครับกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งตอนนั้นก็มีข้อครหากันว่าโอ้โหมันโกงกัน ในหมู่บ้านเนี่ย นั่นก็เป็นนวัตกรรมของยุคสมัยคือพรรคไทยรักไทยทำให้เขาเนี่ยครอบครองอำนาจรัฐเบ็ดเสร็จยาวนานจนกระทั่ง ถูกเรียกว่าเป็นเผด็จการรัฐสภา ทีนี้พอมาเป็นรัฐบาลพลังประชาชนเนี่ยนวัตกรรมแห่งยุคสมัยคืออะไรคือจำนำข้าวถูกไหมครับ จนกระทั่งถึงยึดอำนาจแล้วมารัฐบาลใหม่นี้อะไรเป็นนวัตกรรมก็คือนี่แหละครับ ก็คือไอ้ Entertainment Complex นี่แหละเพราะนึกดูดิครับถ้าข่าวเล่าลือเป็นจริงนะครับว่ามันมีเงินกินเปล่าอยู่แห่งละหมื่นล้านบาทแปดแห่ง80,000 ล้านบาทเนี่ย มันจะมีจำนวนมากมายและมีฤทธิ์เดชขนาดไหนขนาดนี้ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับมันยังมีร่องรอยเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องคดีมีร่องรอยเกี่ยวกับการตัดสินวันที่ ของคุณเศรษฐาในวันพรุ่งนี้นะครับว่าไอ้ถุงขนมมันเริ่มออกฤทธิ์กันแล้วเนี่ยแล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมนี้มันจะส่งผลขนาดไหนแล้วใครมันจะยอมกัน
หมื่นล้านเลยเหรอ
อะไรนะครับ
แห่งละหมื่นล้านเลย
แห่งล้าง
หมื่นล้าน
หรือทั้งหมด8แห่ง
แห่งละหมื่นล้าน
เพราะว่าบางคนเขามองว่า เปิดมานี่จะมีคนไหมเพราะตอนนี้คนเขาเล่นออนไลน์กันนะแล้วมันทำไมต้องเป็นลงอะไรกันขนาด
คือเหตุผลที่จะเปิดหรือไม่เปิดมันก็มีด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยได้มีการเสนอแนวคิดนี้มาเนี่ยไม่ต่ำกว่า50 ปีแล้วแล้วถูกต่อต้านมาตลอดนะครับ
ครับ
มันเป็นเชื้อไฟอย่างดีที่จะเผาไหม้ลามทุ่งได้เพราะฉะนั้นถ้าเดินหน้าเรื่องนี้เนี่ยเรื่องนี้ก็คือขึ้นมาอีกนะครับ เพราะนั้นก็จะมีข้อกล่าวหาลูกหลานติดการพนันเป็นแถวบ้านลูกครอบครัวชิบหายวายวอดเนี่ยก็เพราะการพนัน
แล้วทำไมเขาต้องเล่นเกมเสี่ยงแบบนี้
ก็เป็นนวัตกรรมไงครับ นอกจากเรื่องนี้แล้วมีอะไรที่เป็นนวัตกรรมที่มันจะเป็นงอกเงย คือการทำสงครามเนี่ยนะครับด้านหนึ่งก็ต้องจับจ่ายใช้สอยด้านที่สองต้องสั่งสมเสบียงอาหารไว้รบต่อไปเพราะนวัตกรรมพวกนี้ต่างหากแหละครับที่มันจะเป็น อะไรถ้าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือและเป็นวิธีการสำคัญของเขาที่เขาใช้กันอยู่เนี่ย ผมถึงย้อนยุคให้ฟังไงว่า นวัตกรรมแห่งยุคสมัยนี้มันมีมาแล้ว2 ยุคนี่เป็นยุคที่3
ข้อมูลแห่งละหมื่นล้านนี่ไม่ใช่ข้อมูลเล่นๆนะฮะว่า
ฮะ
พูดลอยๆกันหรือเปล่าหรือว่าเห็นร่องรอยพี่ไพศาลเห็นร่องรอยหรือว่าพูดลอยๆ
เห็นร่องรอยแล้วแล้วไปฟังเสียงการเจรจาด้วย
ไปนั่งฟังเสียงการเจรจามาด้วย
คือผมเนี่ยนะเกี่ยวข้องกับพวกคนนักธุรกิจจีนเยอะ
ฮะ
นักธุรกิจจีนก็ต้องการจะได้ใครที่ไม่อยากจะได้บ้าง นักธุรกิจผู้ประกอบธุรกิจบ่อนในมาเก๊าตอนนี้3แห่งนะครับต้องการจะได้ แล้วก็เคลื่อนไหวกันคึกคักไอ้ผมนี่ก็เป็นอยู่ในเครือข่ายที่ว่าช่วยประสานงานให้หน่อยผมก็ต้องพยายามไปสืบหาแหล่งแล้วว่าจะคุยกับใครมั่งเข้าไปคุยกับเขานะครับแต่ว่าผมไม่ได้เกี่ยวเขาหรอก เลยทำให้รู้เรื่องนี้ว่าโอ้ยมันไปกันถึงมันเป็นนวัตกรรมแห่งยุคสมัยจริงๆ
ครับ
ขนาดมันยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับ มันยังมีข่าวคราวถุงขนมมา2รอบแล้วไม่เห็นเลยครับ
อ๋อครับ เอ๊ะคุณไพศาลนะทำไมต่างชาติเนี่ยอยากจะมาลงเรื่องคาสิโนในบ้านเรา
คือคาสิโนเนี่ยมันก็เป็นอะไรอ่ะมันเป็นแหล่งที่ทำเงินที่รวดเร็วสำหรับคนที่มีความสามารถบางประเภทนะครับ
อ๋อครับ
แต่ว่ามันต้องไม่มากเกินไปอย่างอเมริกาเนี่ยเขามีบ่อนคาสิโนก็แห่งเดียวถูกไหมครับมาเก๊านี่ก็มี3แห่ง พม่าเนี่ยแม้มีแห่งเล็กๆก็มี 2-3 แห่งเขมรก็มีก็แห่งแต่เมืองไทยเราเนี่ย เราเป็นประเทศในอาเซียนเราจะมีทีเดียว8แห่งเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น
8แห่งนี้พอได้กลิ่นมั้งฮะที่ไหนบ้างฮะ
กรุงเทพ1และภาคตะวันออก1ภาคใต้2ภาคเหนือ2ภาคอีสาน2
อ๋อ8แห่งนะ
แล้วมี
นั่นแหละครับท่านผู้ฟังครับที่เคารพครับก็คือสิ่งที่ทาง คุณไพศาลพืชมงคลได้ให้สัมภาษณ์พวกเราเอาไว้ในคืนวันที่ 13 สิงหาคมเป็นวันศุกร์ดิบก่อนวันตัดสินวันที่ 14 ซึ่งก็ได้ ทำนายเอาไว้ว่าคุณเศรษฐาเนี่ยไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วจะไปยังไงไม่รอดแล้วจะไปในรูปแบบที่คุณไพศาลบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ จะต้องให้มีนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย โดยนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยก็ชัดๆเลยก็คือ คุณชัยเกษมนิติสิรินั่นเป็นเบอร์หนึ่งแต่ว่าถ้าหากว่าคุณชัยเกษมนิติสิริซึ่งตอนนี้ ทราบว่าตีกอล์ฟได้แล้วเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่ามีประเด็นในทางการเมืองที่คุณชัยเกษมไม่อาจที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยได้ คุณไพศาลก็เชื่อว่า คุณทักษิณนั้นจะดันเอาคุณแพทองธารขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีโดยที่จะเอาผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายมาคอยประคับประคองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับนั่นก็คือในมุมมอง ของคุณไพศาล พืชมงคลผู้ซึ่งมองแม่นในเรื่องหนึ่งแล้วนะครับว่า คุณเศรษฐาไม่รอดส่วนว่าหลังจากนี้คุณทักษิณจะดันเอาคุณชัยเกษมหรือคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นจนได้ยังไงก็ไม่หนึ่งก็ในสองคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน จะแม่นๆคุณไพศาลพืชมงคลจะแม่นๆอีกหรือไม่คอการเมืองต้องติดตามแต่ที่แน่ๆ คนที่ไปแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะไปรับด้วยนั่นก็คือ ท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสินไปรับนี่ไม่ได้หมายความเป็นอย่างอื่นนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะพ้นการเมืองตลอดชีวิตเลยเพราะอะไรเพราะว่า ศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ได้วินิจฉัย ว่า ในหนึ่งข้อหานั้น คุณเศรษฐาทวีสินนั้นถือว่าฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงด้วย ทีนี้คำว่าฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย step ของมันก็จะไปที่ปปช.ถ้ามีคนไปร้องปปช.เอาเรื่องเข้าปปช.ปปช.วินิจฉัยปุ๊บ ส่งศาลฎีกา ศาลฎีกานี่วินิจฉัยนี่ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตเลยนะครับ เหมือนคุณ เอ๋ปรินา นะครับ ที่นั่นก็เรื่อง ฝ่าฝืนผิดกรณีจริยธรรม นะนี่ก็คุณเศรษฐาก็จริยธรรม ฉะนั้นมีโอกาสที่จะเป็นเช่นนั้นนะครับ ทั้งหมด ก็คือรายการใน ช่วงนี้ก็กลับมาพบกันใหม่ ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ